สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ <coughs> วันอังคารเนาะ เมื่อวานเกือบแตกนะครับ294นี่มาถี่เหลือเกินนะครับ <coughs> เด่นวันนี้3แถวแถวแรกนะครับปกติครับ01มากับ3489แถวที่2พิเศษ05มากับ1234แถวที่3 VIP นะครับ21มากับ4357 3แถวเดินเด่นไปที่เด่นเนาะ01มากับ4นะครับ3 5 8เนาะ0มา01ครับ03 04 05 08นะครับ1มา14ครับ13 15 18หลักร้อยนะครับ9ครับ901นะครับ903 904 905 908 914ครับ913 915แล้วก็918เน้นไปที่เนาะ03 04นะครับ14 903นะครับ904 914สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันอังคารที่7กุมภาพันธ์ก็ ลองตามกันใหม่ครับขอให้โชคดีครับ